ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา unbox PlayStation ไฟว์ หรือว่า PS5 ผมรอเวลานี้มานานแล้ว
เฮ้ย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 
แล้วช่วยช่วยช่วย
มีอะไรไปกระเทือนมันก็จบ
คน สวยแล้วตอนนี้แม่งหาที่ตั้งไม่ได้เว้ย
ขายค่ะเครื่องนี้ขายประกาศขายค่ะไม่มีที่ตั้ง
ทุกคนฮะ วันนี้วันสงกรานต์วันนี้ ไม่ใช่ วันนี้เป็นวันที่ผมดีใจมากๆ รอคอยมานาน คือวันที่ผมจะไปรับ PlayStation ห้า นะ ผมมากด Pre-order ไปแล้ว สาม ครั้ง แล้วก็ไม่ได้เลยสักครั้งแม่งไม่รู้เป็นไร แล้วหัวร้อนมาก จนไม่ไหวแล้ว มันต้อง resale แล้ว มันต้องโดน resale แล้ว มีพี่คนหนึ่งใจดีเขาปล่อยให้ผมราคาย่อมเยา แต่ก็ไม่บอกแล้วกันว่าเท่าไหร่ แต่ถือว่าย่อมเยาในช่วงนี้แล้วกัน มันหายากอยู่นะ วันนี้กำลังขับรถไปรับเลย เธอดีใจเขาหน่อยลูก เขารอมานานเลยนะเว้ย ไปไปไป แล้วก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา unbox PlayStation ไฟว์ หรือว่า PS5 ผมรอเวลานี้มานานแล้ว เล่าก่อนที่บอกว่าผมกด pre-order ทั้งหมด สาม ครั้ง ครั้งแรกที่เรากด pre-order จำได้ว่าตอนนั้นน่ะมีคอมประมาณ ห้า เครื่อง โทรศัพท์มือถืออีกประมาณ สอง เครื่อง สรุปไม่ได้เลยสักอันนี้ แล้วก็มีอันที่กดได้แล้วก็ไม่ทัน สรุปก็คือไม่ได้ในรอบแรก รอบที่สอง ทีเนี้ยลดจำนวนเหลือประมาณ สามสี่ เครื่อง ก็ยังไม่ได้อีกจนครั้งที่สามเหลือสองเครื่องน้อยลงน้อยลงเพราะรู้สึกหมดหวังแล้ว ก็ไม่ได้อีกเว็บล่มด้วยกดไม่ทันโอ้โห จนแบบว่ามันไม่ได้แล้ว ของมันต้องมีอ่ะ ไม่เป็นไรกูก็จัด resale มา ท้องตลาดหรือตลาดตอนนี้ณวันที่ตอนนี้ผมวันที่ สิบสาม เมษายนนะ ตอนนี้อัพไปยัง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เค หายากมาก ทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ยราคาประมาณนี้เลย ผมได้มาอยู่ในราคา ยี่สิบ เค นะ มีพี่คนหนึ่งใจดีที่ผมไปเอามาเนี่ย เขาให้อะไรมาหลายอย่างเลย เขาให้ตัวเคส ที่เป็นเคสซิลิโคนตัวใส่จอย เอาเกมให้อีกผมบอกไม่ต้องนะไม่ต้องให้ เอ้ยแต่ว่าให้พระผมมาให้พระหลวงพ่อคูณมาอีก คือดีมากเลย thank you very much เลยนะครับพี่ที่ให้ของผมมาให้พระด้วยแล้วก็ให้ราคาที่ย่อมเยา ผมคิดว่าราคาเนี้ยผมยอมรับได้นะ ตอนนี้ผมก็เลยจัดมา resale unbox เลยดีกว่า นี่ดูกล่อง พี่เขาแรปมาอย่างดี ตื่นเต้นว่ะ ไอ้เครื่องเนี้ยเห็นปะ Play สี่นี่ผมก็เก็บตังค์ซื้อมาเองนะ ถ้ามีคนอยากได้ inbox มาถามราคาผม Play สี่ Slim รุ่น Slim นะครับ ห้าร้อย กิก ส่วนรุ่นเนี่ยน่าจะเป็นรุ่นล่าสุด ยังไงเดี๋ยวผมลอง test สเปคให้ทีถ้าเกิดมีใครสนใจ ใครอยากได้ พี เอส สี่ นะครับทุกคน inbox มา แกะแล้วไม่ไหวแล้ว กล่องบนมีอะไรบ้าง มีจอย มีจอยนี่นะ มีจอย มีฐานรอง สามารถตั้งแนวตั้งกับแนวนอนได้ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นสายครับ สายเสียบเครื่อง แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ที่เขาบอกว่าคุณภาพกับไฟล์ภาพดีมากแน่นอน ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้เห็นตัวโมเดลเป็นๆ แต่ว่าคนอื่นเขาเห็นกันหมดแล้วนะ มีกูคนเดียวกูยังตื่นเต้นอยู่เนี่ย
เฮ้ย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 
ช่วย รักมาช่วยมาช่วยมาช่วย เออ มามาเอากล่องออกเลย ดีมาก ดีมาก อืมนี่ แกะ แกะ นี่ มาแล้ว ขออ้วนหน่อย นี่ ไป โลโก้ชัดๆ โลโก้ชัดๆไป กอดกันกอดก่อน ฟินกันขอฟินกันแป๊บนึง ชื่นใจ เดี๋ยวเราจะทำการเอาตัว เพลย์สี่ผมออกก่อนนะ
ดึงออกแบบไม่มีเยื่อใย
เยื่อใยอะไรผมมีอยู่ แต่ว่าเราจะตั้งยังไงเนี่ยตรงเนี้ยประเด็น
ไม่มีอะไรไปกระเทือนมันมันก็ตกแหละ
คน ตัวแล้วตอนนี้แม่งหาที่ตั้งไม่ได้เว้ย
ขายค่ะ เครื่องนี้ขาย
ไม่ขายเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ประกาศขายค่ะ ไม่มีที่ตั้ง
เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนมาตั้งมุมนี้ เพราะว่ามุมนี้ไม่ได้แล้วติดชั้นตรงนี้ มุมนี้แหละ เดี๋ยวเราต้องใส่ขาตั้งก่อน นี่มันพอดี
กลัวเพตกนะ ไม่กลัวทีวีตกเหรอ
ฮะ
น่ะทีวีหมิ่นมากเลยนะ
ไม่เป็นไร ลุยเลยทุกคน ลุ้นกัน มีเสียง มีเสียง มีเสียงแปลว่าใช่ ครับทุกคนจากเมื่อคืนนะ ได้มาแล้วก็หมด setting แล้วก็โหลดเกม เพลินว่าคอนโดที่ผมอยู่นี่แม่งเน็ตกากมาก ขนาดใช้สายแลนแล้วแม่งยังแบบใช้เวลาแบบโคตรนานเลย เดี๋ยวมาลองจอยกันก่อนนะว่าตัว Astro Playroom ที่ผมเข้าอยู่เนี่ยมัน มันโชว์ศักยภาพจอยได้ขนาดไหน เพราะเขาบอกว่าตัวเกมเนี้ยที่มันให้มากับ PlayStation ห้า เนี่ย มันเป็นเกมที่ test จอยแหละ ลองกันเลย เดี๋ยวมาลองเล่นเล่นเกมในตัว Playroom นี่ก่อนว่า มันเป็นยังไง นี่อันนี้ดึงชัวเกมทำดีมากนะ ขนาดเป็นเกมที่แบบแถมมากับเครื่องอ่ะ นี่ต่อได้เลย เนี่ยมันสั่นตลอดเวลานะ เนี่ยมันจะสั่นตลอดเวลา ทุกครั้งที่เราแบบมี action ในเกมหรือว่า situation ต่างๆ อะไรเงี้ย นี่ไงแม่ง เอ้ย มีเสียงมีเสียงอย่างเงี้ยด้วยคือเสียงออกจอยด้วยนะเว้ยทุกคน ไม่ใช่แค่แบบสั่นเซินอย่างเดียว มีเสียงออกจอยด้วยนะเว้ย เออจอยแม่งดีเว้ย ก็ประมาณนี้นะที่ผม ไอตัว Playroom เนี่ยเดี๋ยวผมให้เล่นคร่าวๆประมาณนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆผมอยากไปลองตัว FIFA ยี่สิบเอ็ด มากกว่า เดี๋ยวเราไปลองดู FIFA ยี่สิบเอ็ด ดีกว่า มา เข้ามา FIFA ยี่สิบเอ็ด ของเราแล้ว เอ้ยมันละเอียดขึ้นด้วยภาพแม่งสวยปะเห็นปะ ภาพแม่งละเอียดขึ้นเลยนะ หนึ่งเลยมุมกล้อง อันนี้เป็นมุมกล้องที่เขาเคลมว่าเป็นมุมกล้องที่เหมือนถ่ายทอดสดจริงๆนะ ให้ feeling เหมือนเราดูบอลจริงๆเลย มุมกล้องมันดูใหม่จริงๆนะ แต่จริงๆผมเวลาผมเล่นผมน่าจะเล่นไอ้มุม น่าจะเป็น co-op นะ แล้วก็ custom นิดหน่อย ให้มันดูแบบกว้างๆ ผมชอบดูมันขยายใหญ่ๆทั้งสนามจะได้เห็นว่าใครวิ่งอะไรยังไง โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะไปลองทดสอบเล่นตัวอื่นต่อนะ แล้วเราไป ทดสอบ God of War ดีกว่า ภาพน่าจะสวย จะให้เพื่อนๆดูภาพนะ ส่วนส่วนฟีฟ่าก็โอเคเลย ดูดูฟีฟ่าแบบ สวยเลย มาเดี๋ยวเรามาดู God of War ดูภาพสักนิดนึงนะ เล่นไม่เป็นด้วยนะ มีเพื่อนเล่นไว้แล้วก็แบบมันมี save ค้างไว้เดี๋ยวมาเล่นต่อ โอ้โห เนี่ย เกมพวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต้องหาทางไป ซึ่ง ไม่ชอบเลย ตามพ่อมา มันนั่งอยู่เฉยๆไม่มาเลย ตามพ่อมาเร็ว โอ้โห ไม่เชื่อฟังพ่อเลย ทางมันตันถึงว่าลูกไม่เชื่อฟังกู ไปดีกว่า นี่ไง ฉลาด ไม่น่าใช่ ประมาณนี้นะครับคน ในสำหรับ God of War นี่ไงซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยอีก
ไหนสรุปสิสรุปสิ
สรุปคือมันดี ดีโคตรโคตรสวยงามภาพสวย แล้วก็จอยก็คือดี ที่ผมซื้อมามันเป็นราคา resale นะ ต้องบอกอย่างนี้ ที่ตัดสินใจซื้ออ่ะรู้สึกว่าเราอยากมีแล้วอ่ะ เรารอกดตัว pre-order มาทั้งหมด สาม ครั้งแล้วเราก็ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย แล้วก็ราคาที่ได้อ่ะก็โอเค รู้สึกว่าเราจับต้องได้ ผมแล้วผมจับต้องได้ ส่วนคนอื่นก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเราพอใจกับราคานี้ไหม แต่ผมค่อนข้างพอใจ ผมเห็นมันตั้งแต่ราคา สี่หมื่น เนี่ย จนทุกวันนี้มันก็แบบลดมาประมาณ สองหมื่น ได้แล้ว สรุปเลยนะ ก็คือสำหรับผมละ ถ้าคนที่รู้สึกว่าไม่ได้แบบรีบร้อนอะไร รอได้ก็รอไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย กับราคา resale ตอนนี้มันก็อาจจะแบบโหดร้าย แต่ว่าก็ต้องเข้าใจเขา เขาหาเครื่องมาได้ แต่เรายังหาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากอยากจะเสพภาพสวย feeling ดีๆ จอย DualSense เล่นแล้วแบบรู้สึกฟินอะไรเงี้ย ก็ซื้อเถอะ กับถ้าเกิดคุณมี budget แล้วคุณก็พอใจในราคาที่แบบเออโอเครับได้ในราคา resale เงี้ย ก็จัดเลยครับ แต่เชื่อว่าเร็วๆนี้มันก็จะมีวางขายหน้าร้านแหละ อีกสักประมาณ สองสาม เดือนมั้ง อันนี้ผมเดานะ <laughs> ก็จบคลิปนี้ครับ ประมาณนี้ครับ รีวิว PlayStation ห้า แล้วก็ไปที่ผมไปรับมาเนี่ย ก็ประมาณนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง iJeff ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปผมคลิปต่อไปแล้วก็รายการต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไปเล่น Play ห้า ก่อนนะ